มาแล้วครับ พอเขาจบเพลงเราก็มาถ่ายนะครับ
โฆษก
ใช้คำว่าโคตรเลยขอเสียงกรี๊ดดังๆกับคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ
ตอนนี้เขาร้องเพลงเราถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
หนึ่งชั่วโมงเต็มๆแบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่า
ใช่1 ชั่วโมงเต็มที่ร้องจบประมาณ4 เพลง
เมื่อกี้อุตส่าห์
<laughs> ไม่จบสักเพลงหรือเปล่า
เรียกได้ว่าเกือบ20เพลงจริงๆแล้วกี่เพลงนะนับกันได้กี่เพลงนะคะ เท่าไหร่นะ เพลงเดียวนั่นแค่เพลงเดียวที่เหลือคือแจกลายเซ็นหมดเลย เรียกได้ว่าม่วนปะจ้า
ไม่จบเลย
ม่วนคักม่วนแน่ เมื่อสักครู่นี้นะคะแอบไปถามแบบ
บรรยากาศนะครับมินิคอนเสิร์ตเปิ้ลปทุมราช
ต้องค่ะเพราะว่าต้องคุยกับคุณเบิ้ลจริงๆแล้วไม่ใช่
บุญบั้งไฟ
ว่าจะหาผู้บ่าวอีสานอะไรแบบนี้ก็เลยจะต้องหัดพูดนิดนึงแถวนี้มีคนอีสานมาจ้า เยอะเหมือนกัน
แล้วปกติเป็นคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่เลยค่ะ
คนเยอะนะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศผู้คน
ลงไปไหม
คนเยอะครับ
คนกรุงเทพนั่นแหละ
เต็มเลยนะครับ
ค่ะ
นู่น
ดีใจอะดีใจไหมคะทางด้านล่าง
โอ๊บนู่นนะครับ
เนาะรอกันมานานมากใช่ไหม
ดีใจ ที่มาดูใช่ไหมหรือว่าแบบตั้งใจหรือว่าแบบเดินบังเอิญแล้วฟุกมาเจอคุณเฉยๆคือต้องมันมีหลายอย่างพื้นที่มันแบบนี้ไงมันแบบ
ไปดูครับเปิ้ลปทุมราช มินิคอนเสิร์ตนะครับ <laughs>
ไม่ใช่
เดินผ่านปุ๊บแล้วก็เห็นเลยหรือเปล่า
ไม่เห็น
ไหนมีใครแบบมารอแบบตั้งใจดูจริง
เข้าไปไปใกล้ไปเรื่อยๆพี่คน
เห็นไหมประมาณ 4 คน
กี้เข้าไม่ได้เลยนะครับ
นับเร็วมากนะคะจริงๆเนี่ยเขามาตั้งแต่เมื่อวานค่ะเพราะว่า
มาทำไมอ่ะ
เขามีแห่บั้งไฟ
อ๋อ
เมื่อวานนี้มีแห่บั้งไฟด้วยใครมาฟ้อนบ้างใครมารำแบบ เดินขบวนบ้างเลยมีไหมแห่บั้งไฟเมื่อวานนี้
แห่บั้งไฟงานบุญบั้งไฟเพื่อนพี่
ใช่ไหมเรา คุณเบิ้ลค่ะวันที่14มิถุนายนเราจะไปเห็นบั้งไฟที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ให้ดูตอนนี้เขาไม่ได้ร้องเพลงนะครับ
งานของเราแล้ว
ร้องเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์จ้า
ไม่ครับมีความสุขกับการร้องเพลงแล้วก็ได้เจอ
เอาบรรยากาศมาให้ดูครับผมเพลินๆจ้าเพื่อนๆพี่
พี่ๆน้องๆ
เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะเดี๋ยวชาวอินเตอร์โรของเราจะได้ติดตาม
ปีนี้น่าจะเป็นปีแห่งโปรเจกต์มากกว่าเพราะว่าถ้า FC ที่เขาติดตามจะรู้ว่าแบบทำหลายอย่างมาก
แล้วถ้าเกิดว่า
ดูเพลินๆไว้ก่อนนะครับ
ติดตามวันนี้แหละวันนี้ชอบ
ก็สามารถติดตามได้นะครับที่ IG เบิ้ลปทุมราชนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ TikTok เบิ้ลปทุมราชแล้วก็แพลตฟอร์ม Facebook ก็จะเป็นภาษาไทยเดี๋ยวนี้ก็เพิ่งปล่อยพรีเซนเตอร์ตัวใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับไวตามิลนะครับไวตามิลปล่อยไปแล้วนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้มีละคร ไม่รู้ว่าบอกช่องได้หรือยัง
บอกได้ไหมเอ่ย
น่าจะยังไม่ได้
ไม่ได้ แต่เป็น
แต่ให้เดา
ละครเกี่ยวกับอะไร
ละครอีสานอีสานเดี๋ยวให้เดาว่าช่องไหนแล้วกันนะครับ
นี่เดี๋ยวคอยติดตามกันช่วงไหนคะช่วงไหนเอ่ย
ครับช่วงล่างครับถ่ายช่วงล่าง
หมายถึงว่าเดือน
เปิ้ลปทุมราชเพื่อนพี่
อ๋อ เริ่มถ่ายประมาณเนี่ยปลายเดือนนี้แล้วก็
ชมดูกันเพลินๆนะครับผม
on air น่าจะเป็นปลายปี
คอยติดตามด้วยละกันนะคะรวมไปถึงค่ะนอกจากนี้ที่ผ่านมาเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว
คนเยอะครับ
ครับ
แก้ตัวหน่อยขึ้นไปทำอะไรมาที่เกาะอิส
ผม
ไปทำอะไรมา
<laughs> ยอมรับว่าวันนั้น
มีคนก็ฝากมา
ความรู้สึกผมวันที่ 16 ที่ผ่านมาผมเหมือน มีคนเอาปืนจ่อตูดตลอดเวลา ผมก็โพสต์เฟซเพราะว่าเรามีโอกาสได้ไปกองสลากของรัฐบาลแล้วก็โพสต์ว่าสงสัยจะออกเลขชื่อตัวเองชื่อเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆเข้าไปนะจริงๆผมอ่ะมันจะมีการคือต้องบอกว่าโปร่งใส
เขาคอนเสิร์ตจบแล้วนะครับตอนนี้ก็พูด
อันนี้ขอ มาปราศัยเลยเรื่องนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามีเลขล็อกหวยล็อกมีรัฐบาลไม่มีผมไปอยู่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่เป็นกรรมการไปเช็คตรวจทุกอย่าง
กับแฟน แฟนเพลงครับ
ค่ะ
แล้วเขาจะมีจับฉลาก
เดี๋ยวเราอาจจะจบก่อนที่เขาจะพูดจบนะครับมันจะยาวไปนอนเพื่อนพี่
6คนเนี่ย 9คนขึ้นไปหมุนเลข บังเอิญว่าจับไม่เจอผมก็เลยไม่ได้ขึ้นไปถ้าผมขึ้นไปเลขออกน่าจะออกประมาณ3399หรือ39อะไรอย่างเงี้ยที่ผมคิดไว้นะ
ให้ดูบรรยากาศจ้า
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูครับผม
เดือนหน้าอาจจะออกก็ได้3993 3003 99
เออ
แล้วกูก็โดนด่าในเฟซอีก
<laughs>
อันนี้อุตส่าห์ให้มาแก้ตัวแล้วนะคะ อันนี้อุตส่าห์ฝากให้มาแก้ตัวในวันนี้แล้วเอาเป็นว่างวดหน้าแล้วกันวันนี้ไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่
ครับผม จริงก็อยากให้ทุกคนแบบอย่าโฟกัส
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลไม่มา
แค่แบบ
บอกว่าเลขเบิ้ลจะมาเบิ้ลปทุมราช
ซื้อหวย อยากให้ทุกคนแบบว่ามันไม่ได้แบบ
เมื่อวันที่16
มั่นคงขนาดนั้นในรายได้ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่บาคาร่าด้วยเพราะว่า
ไม่ใช่สิไม่ได้ไม่ได้อันนั้น
อยากให้ทุกคนทำมาหากิน
ค่ะ
ซื้อพอเป็นกระใสไม่ใช่ซื้อเป็นนิสัยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่ารวยแล้วกลายเป็นซวยตามมา
ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วก็ต้องปิดก่อนแล้วนะครับมันยาวไปเนาะ
ฝากด้วยนะสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้าย
แป๊บหนึ่ง
ครับ
เลยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาในงานของเราดีกว่านะคะเราจัด
ก็หายากนะครับที่แบบจะตั้งชื่อโบราณโบราณในห้างใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราก็คิดว่าตอนแรกที่ติดต่องานไปคิดว่าแบบงานน่าจะจัดอยู่ที่ยโสอะไรอย่างเงี้ยร้อยเอ็ด
เราจะไปกันก่อนแล้วมันยาวไปนอนเพื่อนเลยพี่
นครพนมอะไรเงี้ยปรากฏว่าแบบเป็นบั้งไฟ
ไปแล้วจ้า bye bye
ในห้างแบบ จริงๆมันก็เป็นปีที่แบบปีทองของบั้งไฟด้วย
เอาบรรยากาศมาให้ชมครับเพลินๆกันเพื่อนพี่ ผ่อนคลายกันจ้า
ว่าด้วยสมัยใหม่วัฒนธรรมเริ่มเข้ามาโซเชียลมีเดียเริ่มเปิดกว้างเด็กๆยุคใหม่ที่อยู่หน้าศิลป์ก็จะมีโอกาสได้ไปอยู่ในขบวนบั้งไฟขบวนธรรมเนียมและที่สำคัญผมอยากจะบอกว่าปีหน้านะครับผมจะสร้างภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
bye bye ไปแล้ว
บั้งไฟ
นี่
พอดีเลย
ไปแล้ว
ก็จะเป็นผมเชื่อเสมอว่าความเชื่อและไสยศาสตร์มันมาก่อนวิทยาศาสตร์
bye bye